สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลทุกคนครับ ทางแฟนเพจ ตี๋ใหญ่พาแซ่บครับ นี่เสนอเมนูเด็ดครับ ลาบกระต่ายครับพี่น้องครับ พี่ ตอนนี้คือเลียแล้ว แหล่กระต่ายครับ ลาบกระต่ายลาบกระต่าย ลาบบ้านๆเขานี่นะครับใส่ข้าวคั่วหัวหอมธรรมดานี่แหละ ครับ ลาบเหนียวลาบเหนียวครับ ใส่ได้มาบาง หมู่วันนี่ครับ เช้านี่หมู่วันยำแดงเช้าก็เลยลาบกินครับ บ่แม่นว่ากระต่ายปลอมเลยพี่น้อง อืมกระต่ายแท้เลย ของแท้ของแท้พี่ เจอจังกึ่งครับ นี่รอเอากระดูกมันบอกไปแล้ว เอาเนื้อมัน อืม สับ ลาบแบบนี้ต้องใส่เปลือกไม้แดงนะครับเด้อ ยังแข็งดีครับแต่ว่าเนื้อนี่มันเหนียวอยู่แล้ว เนื้อเขานี่จะมีเอกลักษณ์ครับแดง แดงแบบน่าสงสัยเลยแหละไป อืม แดงแบบแดงแจ๋เลยอะ ไม่ต้องใส่เลือดกระแดง เนื้อกระต่ายมีเอกลักษณ์ของเขาครับ ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กิน เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นอาหาร <coughs> สำหรับคนมักเนาะ คนบ่มักก็ บ่เป็นหยังครับก็เบิ่งซื่อๆก็ได้ อืม บ่มักก็ เบิ่งซื่อๆครับ แต่ว่าคอมเมนต์หยังก็ได้ครับ อันนี้เช้านี้ครับ แต่กินแบบแซ่บๆครับข้าวคั่วหอมๆ เหนียวแห้งครับยกมีดบ่ขึ้นเลย แต่ว่าเริ่มซับซับไปซับหน้านี่ มันสิเริ่มเหนียวขึ้นเหนียวขึ้นนะครับกระต่ายกับเนื้อกระต่ายนะ เนื้อกระต่ายแท้นะ มันมันสิเหนียวตุยนะครับ ดูล่ะ ยกมีดบ่ขึ้นนะครับ เอารอตอนปรุงนะครับเด้อ ใส่ข้าวคั่วหัวหอมชูรส ลงไปแล้ว เกลือ พริก คนมันเข้ากันครับพี่น้อง ปกติใส่มือหยุมครับ เหนียวตุยครับ เหนียวตุยแล้วครับ นี่แดงยิ่งครึ่ง นี่ ใส่ต้นหอมลงไปครับ หอมผักชีเฮานี่ละหอมแดง นี่คือลาบทั่วไปละพี่น้อง อืม สีสันน่าทานครับบ่แม่นลาบงัว แต่ว่าแม่นงัวเด้อครับ คนให้เข้ากันครับบัด เออ การครับ ลาบกระต่ายนำกันครับพี่น้อง อ่าเด้อครับเด้อได้มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ตี๋ใหญ่ ชาแนลครับ ทางแฟนเพจครับ ตี๋ใหญ่พาแซ่บ มื้อนี้ก็ลาบกระต่ายครับ คนไปเรื่อยครับ เข้าเครื่อง ถึงเครื่องถึงใส่พริกลงไปแล้วพริกผง ลองชิมมันก่อน เหนียวตุ๋ยเลย อืม ได้การแล้ว โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฝากติดตามรับชมนะครับเด้อ